สบายดีพอม่พี่น้องเอฟซีสุขูสุกนเนาะผมอกกับบ้านน้อก่าพี่น้องเลยืัอนี้จะเป็นมือสุดถ่ายที่เราอยู่ซาลาบันไนเนาะพีน่น้องมือนจะเป็นมือที่เราจะเดินทางกลับบ้านแล้วหลังจากมาเบิง่งบุญเชิงเหือกับโบเห็นเหือะสำหพี่น้องเลยพากันไปกับสาวเนาะสาวซาลาันพาเราเบิงบนานนในพี่น้องจนคำจนมือโบได้เห็นเหือะมีแต่ไปลอยกระทงเนาะ แต่บะมือนี้เขาสีกลับแล้วเขาก็เลยว่าสีเดีย่ยงเงนินกาเฟ่น้องๆเนาะน้องๆที่พาเราไปไทายกิบม่องวานนี่แหละพี่น้องก่อนสีกลบเดี่ยงเป็นคาตับแทนที่น้องเขาจะพาเราไปมุึงม่วงว่าน,นี่ก็ไปลอยกระทงน้ำกันเนาะม่วนพี่น้องเลยมาด้ยมาสารวันรทางนี้หูซึกว่าขุ่มแห้งเนาะได้ประสบการณ์ชีวิตแต่กะอะไร ผบเจอผู้คนใหม่ๆในวิตรภาพดีๆนะพี่น้องในในการมาั้งก่อนทานสิกรัรหักะิเสียงอ่าน้ำนอกเนาะก่อนกลับแกสีหลาดกันอยู่นี่แล้วพี่น้องเอยตอนนี้สีไปหับน้องน้องก็น้องะเจะมีรถมานะคนหนึ่ง <c oughs> สบายดีดูสบายดีโอ้คนนีมาก,กันสองสี่หาคนเนาะอันนี้น้อง น้องปาน้องต้าอาทิตต้องอาทิตย์กันเนาะฮะมิตาตมิตาอ๋อน้องมิตาแล้วก็น้องจิจไม่แนี่ก็ซีอ่าเป็นคลิปที่ถ่ายที่เอาสิได้เห็นเห็นกันเนาะเพราะว่าบัานเราสิได้เดินทางกลับบ้านเนาะก็เลยว่ามาเบี่ยงน้ำฟันน้องๆตอนตอนกลับเพราะเเห็นหน้าเนาะ พี่น้องเอ้บอกได้มาสารวันถิบนี้หูซึกว่าขุ่มแหงเนาะแต่ทำให้เด็มาพ่อนอกๆนี่แหละคือว่าแบบสิว่าจังไรก่อนเ้าสี่จากนี่มันกระสิงเคื่อคอยแบบนี้แหละพี่น้องเพราะว่าหฮามาเนาวหามาพอแบบพอผูกค้นแล้วก็เ้ากับหูซึกดีนะหูซึกสบายใจที่ได้มาหูจักกับหน่องๆเนาะ ตอนสีกราฟกับแบบเป็นรีวิวแหละเป็นรีวิวรีวิวไมได้กับโมหุรู้สึกว่าสัมผัสน้องๆว่าเป็นยังไงเนาะอันหลังจากที่มาหูจักกันฮะนะทั้งที่เขากับโมเคยหูจักกันเนาะด้วยอ้ามาเขาเวันนี้วันนี้อีกก็หูจักกันเหมือนกันได้เลยแมนจ้กคามู้สึกจะได้จ้าคือเลยอันคือให้ผัวคอยไปหน้ามันนะคือแบบโบยันด้วยว่าโบอันนี้นะ ทั้งทีฮฮากัหากัเห็นกันบอคิดว่าเป็นคนแปลงนานะเคิดเกลยดขึ้นเฮาหูจักกันมาแล้วนะเนาะโดยเฉพาะแม่น้องน้องอย่างเงี้ยนองปลาน้องจิตเนาะเป็นกัเป็นกันเองอะนะบาส่วนไปถ่ายคลิปเป็นกัไปอะนะแบบโอ้ยไปสู่ชีวิตผ้าไปนั่นไปนี่เนาะ ก่อนสิกล <Really? S 1> ้าก็ไปได้ข hmm. uh ้อ huh. มูลสึกขั้นขั้นจากไปเด้รีวิวอยู่ม้เมื่อเมื่อจะไปซักน้ำเนาะสิไดจากกันเลยแลี่น้องเ้ยเป็นข้อมูลสึกที่แบบรึ้กดีนะบตอนเ้าสิจากกันเลยมันก็รวิวไรเนาะกว่าสิได้มาเนาะ แต่มิตรภาพดีๆเนาะได้หัวจากกันเนี่ยคลิปนี้ไปเข้าใจเหรอไปนั่งอยู่อเมซอนฐานเนาะไปไปกันเลยต้องขอบใจน้องๆที่พาเราเลาะถึงแม่ถึงแม่ว่าสิบวันได้เบิ้งเหือเนาะเดี๋ยวเลยไปเบิ้งสวนเลยไปเบิ้งสวนเลยเบิงสาวๆก็โอเคแล้วพี่น้องเลยเพราะว่าเหือเากับเบิ้ง เบึงในไลสดก็ได <Yeah. S 1> ้อย่งชิปปลาตะเอนะครับเขาฮะตังเสียใช่เออเอาตังเงีอันนั้ พูดอะไรสั่งๆครับเว้อ้ปฏิการบ้าเอบ้าจอนกันไปทางใหม่เลยเนาะมีปลากันนะไปเจอแล้ความรู้สึกสาวๆมานังออมเนี่ยเกิดเนมเป็นอะไรเกิดเกิดบอกีป พี่น้องมาหน่อยหูซึกว่าจิบทีมากมื่อนี้มาสาลวันหูซึกว่าแบบเอาบกเก่งนะเป็นตัวของตัวเองนะเม่เท่ากับกะว่ากายยังและก็น้องๆทุกคนก็กะเขากล้องนะบ่ออยนะพี่น้องเอ้ฮะออยก็เขา <c oughs> <c oughs> <c oughs> เอาคนคนแถวบ้านเขาจะอ้ยอ้ได้ไม่ยิ่งสเขากล้องเขายังาอยายากเลย อันนี้เป็นเขากล่องครั้งแหกแต่ยัง,ยางวายนะน่ารักเกินฮรธรไดนะ้เอคดเธอคยเอครึได้เอรึได้เบอได้เดได้เธอิได้เอคเอินรึยธอรเบอร์ซด้าวันมีรเธอยู่บอเบคเธ็คเอคริด บ่คอย,อออยมีอีบ่คอยมีกนเโอ้ยคนต่อไปกันเป็นพกนแล้วมัสาสาหรบันรองเบืงองนุกินเาคกินเราเาก็ทยกินเราขาวตีถทายไปฝันมันก็ได้ไอ้เนี่มีชวนมันเบื้องนี้นี่จะขวัญมีสองขวั เฮดหน้าอยู Head ่บาสาไไยเฮดหน้าเนี่ยเฮดเบิร์นี่ยวะอ๋อเฮดเฮดหันของกินซุปนี่บอกอ๋อไปขล้ายในตลาดบอหรือว่าคล้ายนหือจะกลับไปขล้ายดิดอ๋อคายแนวกิโอ้ยกลัวอยู่สืบ่า ไปขา,ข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 ายๆของกินอยู่ตลาดเนาะซอยแม่เนาะโอ้คลายพวกง,งี้ยติ่งไก่ด้วยเงี้ยอ๋อต้มเค็มอัวเนาะประมาณเป็นแมน่ขา,าเ,เขาด้อแ <c oughs> <c oughs> ม่ขาค้ายอันเนื้อกินทีน้อเนาะตุ๊กตาอันนี้สองคนนี้เป็นเห็ดซวนมันเนาะซวนมันเนาะ เอกำลันเาะแทะป่ะเอ้ยเอ้ยน้องแท้เทนี่หักกระหูเลยนี่คือว่าเป็นหมู่กันอ๋อตนแรกภาากิษแบบเป็นหมู่กันอ๋อแต่ก็ไปน้ำกันตลอดไม่น่ะกินเบียร์กับตามเกียกันเนาะอันนี้น้องจิ๊บน้องอาิตเนาะ เกะกะน้อ,นองอันนั้นเฮ้ยซื้อ,อยังกอกอออดื้อมีปะเมตตาเอ้ยมองไหมเมตตาฟ้าจะขึ้นิใจดีแท้ซื้อเมตตาไปน้องเอ้ยพัสสิได้มามือไดก็ยังบุกหุ่นกัเนาะสารวัตรนี่นะ หาโอกาสมาเลยมาเที่ยวนาสิตอนท้าบย้ยวะตอนับเสมอมาเทียวนานต้องส่งไก่เขากไดเขากได้ส่งไก่หรอเขาดาเขาจกันเด่นที่กันมาเทนนะมวนบอกไปหาต่างแขมเขาดาวยืเดินนั่นยืเดินยุ่น เอ้ยว่ะอีกวะมาบ้ามาบ้างติดใจแฮติดใจแฮติดใจเงี้ยติดใจมั้งท่าเมื่อคืนนี่ยเป็นจะได้เป็นจงแบบเงาเงาเงยเงยเวรบุ๊มบีู้่เวรเป็นจะไหนบุ๊มบี้ขู่อร่อยเลยเฮ็ดจะอร่อยเพื่อนคือไงเดาถ่าเครื่องดื่มมาก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้เครื่องดื่มได้เยอพี่น้อง ชานมขมุ okay. hmm. okay. ่นเลโอเคชาเขียวคาปูชิโน่ของเรานใสนได้เลอพี่น้องกลองดื่มเหรอทายหุบเนี่ย เปสีไทยเหรอเป็นสีไทยโอ้ยตอนนี้ซูเปอร์ถฮาวจามาพี่นาะงกเดัอสบายดีาใหม่จะซื้ออันซื้อยังกอดดืกอมื่ลังอ๋อจะจะปีละสามปีอ๋อ ไอา้กับน้องเงินแท้ๆเนาะโอ้หน่อยนะที่ไหนพาเราไปดูอย่างเงี้ยนั้นเนี่ยรถไทยเป็นพี่น้องเอ้ยสร้าคะแนนไทอาตาหู่เป็นอายเนาะกันเนาะตามผลเนี่ยไปชวนตนนี้ก็สั่งตัวนี้จักหมูเลยเบิ้งก่อนพี่น้องเลยสองมุ้งไปสองมุ่งเข่งตื่นบุญยาห้าสิเอาไปจักหมูวะไปเลย สสามมุ่งก็ได้นะพอดีไหมเนาะแหมเนาะแหลมเป็นยังแหงอีกอัน้ตุ๊กตาตุ๊กตาจะปีนะสิบเจ็ดออสวนะิบเจ็ดปีนะรับ สักเมื่อคราวตอนหาโอกาสมาแล้วพี่น,อน้องเองแกงน้ำใม่ยังบัวแทนได้กินแกงหน่อ,อ,อ,มอไม้นอนีซิมือซีิมือสาซิมะหรือเปล่าแกงหน่อไม้แซ่บต้องอะไรมาลอดหรือเ่าหรือว่าพาไปหาหน่อไม้ก็ไดต้ตีมีบัวแทนนี่ วยอนทำไนมเนได้พอ่จรกัแล้วาหรใหม่มาแกงนาะกาจะืนาโอกาสมาใหม่ก็ื่อพไ่น้องเลยโอกาสมาใหม่ก็เอสิมาน้มีบอกเอเนี่ยมาบ้ามาเวยมาใหม่เนาะาทางที่ดีครับงชาวสาบัญเลยชาวสารบัเจะมาคอเบาหน่อยเพืยอยดิ มานนี่แอร้อยคนเดียวกันโดดเดอดก็ร่อยเป็นงูมเมืองทะเลมาพี่น้องตัวนี้ก็ได้เวลาที่เฮาสเสดเดินทางกลับเลยเนาะแต่ก็สิได้แยกกันกับสาวๆแล้วพี่น้องเนี่ยรู้สึกบีวิวเนาะเนี่ยเข้ามาไ้เมาเข้ามา ข้ามาพป่งทะเลเข้ามาแม่สกอลไทยฮะไม่ได้ช่างกันแต่ว่าพี่นี่ก็คือไทยคือเขาเป็นยเนาอือเวทกันต้องขอบใจน้องนอกสาส์บรสสุกคนเนาะที่พาเอาไปเลาะอะไรประสบการณ์ลายยางเนาะในการมาเที่ยวสารวันกันหนึ่งเนาะเข้ากับเสดอทำลาพระจักกันแหละพอกันโอกาสนะ จามีโอกาสกัสิได้มาใหม่สำหรับเมื่อนี้กัสิพอตโต้แยกทางกันก่อนเนาะบ๊ายบายสิคิดหอดตลอดเนาะประสบการณ์เนาะโอ้ยผมมีดองสาวปากเสกับสาวสารวันโอ้ยสูดนี่ใช้สาวสารวันบ่ได้เนาะเป็นเองดีกว่าไปเดี๋ยววันนี้ก็สเเดินทางกลับอลไรพี่น้องเอง ขอบคุณขอบใจหลายๆเลยเดินทางก่อน๊ากันลากันเจอกันไหมเห็นหาอยู่บ่อยเห็นกอ๋อแกงันงะต้อกินแกงน้มเนาะปวอันนมัน่กินจ้งกันกินำงงง่เ